สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้าน S-music ทางช่อง YouTube S-music กีตาร์มือใหม่นะครับ วันนี้ มาแนะนำ มานำเสนอ กีตาร์มือใหม่ ที่เล่นได้สักพักหนึ่งแล้วอยากเปลี่ยนสายกีตาร์นะครับ ซึ่งมันต้องมีอยู่แล้ว ก็พอดีผม ไปเจอตัว ของ ERNIE Ball มานะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ 10 แล้วก็สาย 6 เบอร์ 52 นะครับ เขาเขียนว่า sound จะออกแบบ Rock and Blues นะครับ ผมแกะสายมาดูก็คือ สายเบสก็คือสาย 6 5 4 จะเป็น มีทองเหลืองพันนะครับ ออกทองเหลืองแล้วก็ สาย 1 2 3 จะเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กล้วน ปกติสายกีตาร์โปร่งสาย 3 ก็จะมีทองเหลืองพันเหมือนกันนะครับ หุ้มเหมือนกัน แต่อันเนี้ย ERNIE Ball Rock and Blues เนี่ย ไม่มีนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปฟังเสียงแล้วก็ชอบไม่ชอบก็ลองไปเลือกซื้อหากันดูนะครับ อันนี้ผมมาลองให้ฟังเฉยๆนะครับ ก็เป็นเบอร์ 10 แต่เบอร์ สาย 6 เนี่ยจะเบอร์ใหญ่หน่อยเป็นเบอร์ 52 ครับ ก็คงเน้นบลูออกเบสเบสหน่อยนะครับ เราลองไปฟังครับ แล้วก็ 3 สายล่างจะเป็นเหล็กนะครับ โอเค ลองฟังเสียงดูแล้ว อันนี้ผม เล่นเป็นโป่งไฟฟ้านะครับ แล้วก็ ปรับ เสียงต่ำเสียงสูงอยู่ที่ประมาณ บ่ายโมงนะครับ แล้วก็เสียงกลางอยู่ที่ประมาณ3 โมงเช้านะครับ volume ประมาณบ่ายสามก็จะได้ sound ประมาณนี้ก็ ใครฟังแล้ว ก็ชอบก็ไปลองไปหาซื้อมาใช้ดูนะครับ มันก็จะประมาณ สายเบสใหญ่ก็จะทำให้เบส เสียงต่ำเสียงเบสลึก แล้วก็ เหมือนใช้เล่น โซโล่ด้วย เพราะว่าสาย1 2 3เป็นเหล็ก เพียวๆนะครับ ก็เล่นโซโล่ได้นะครับ เหมาะกับคนที่ อาจจะเดินเบสแล้วก็โซโล่อะไรเงี้ยครับกีตาร์2ตัวนะครับ แต่ตีคอร์ดก็โอเคครับ ผมลองแล้ว ครับ ก็ ใครดูแล้วก็คิดว่ามันมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็จะนำคลิปดีๆมาแนะนำครับให้น้องๆให้มือใหม่นะครับ รู้กันก็เวลาเปลี่ยนสายกีตาร์อยากได้ sound แบบนี้ sound แบบ Rock and Blues นะครับ ก็บอกเขาโอเคครับ เป็นเบอร์ 10นะครับ แต่ว่าสาย 6เนี่ยจะเบอร์ใหญ่หน่อย เบอร์ 52นะครับ ก็เบอร์ใหญ่ก็เบสออกเยอะเต็มครับ ง่ายๆนะครับ โอเค ซองข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เบอร์ 10นะครับ สาย 1นะครับ สาย 6 ก็จะเป็นเบอร์ 52นะครับ มันอาจจะกลับด้านนะครับ ไม่เป็นไร ส่วนให้ดูสาย 3ที่มันเป็นเหล็กอย่างเดียว มันเป็นเบอร์ 17นะครับ เท่าๆกับกีตาร์ไฟฟ้าเลย กีตาร์ไฟฟ้าสาย 3เนี่ยเป็นเบอร์ 16นะครับ เบอร์ 9 แล้วก็ 16นะครับ เบอร์สาย 3ก็ใครสนใจก็ไปหาซื้อมาเล่นดูครับ วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ